All New Isuzu Mu X ความสำเร็จใหม่ที่คุณกำหนด สารพัดปัญหาเดินหน้าร่วมแก้ไข สังคมไทยมีสุข สถานี Facebook Live สื่ออาสาประชาชน โดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะดิฉันอนุมาเกษตรพืชผลนะคะและรายการเพื่อประชาชนช่วงพูดตรงประเด็นมาพบกับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้เราจะสนทนาต่อเนื่องกันจากเมื่อวานนี้นะคะในประเด็นสำคัญนั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัยของคนในชุมชนนะคะในกรณีผู้พ้นโทษนะคะออกมาอยู่ร่วมกับเรานะคะเขาก็คือสมาชิกหนึ่งในสังคมของเรานะคะแต่ว่าเพื่อความเป็นสุขสงบนะคะของทุกฝ่ายก็ต้องมีเรื่องของการกำกับดูแลและท่านอธิบดีกรมคุมประพฤตินะคะท่านวิทยวันสุนทรขจิตวันนี้ให้เกียรติมาสนทนากันต่อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีอีกครั้งครับ
ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะท่านอธิบดีเล่าให้ฟังว่าพอพวกเขาเหล่านั้นพ้นโทษออกมาเราก็ต้องมีกระบวนการดูแลต่อซึ่งท่านแบ่งกลุ่มเหล่านั้นออกเป็น3กลุ่มด้วยกันใช่ไหมฮะ3กลุ่มกลุ่มแรกก็คือ
ครับ เป็นกลุ่มที่ยังอยู่ยังรับโทษอยู่ในเรือนจำแล้วก็เป็นคดีที่ก่อมาเก่า
คนที่โทษหนัก ยังรับโทษอยู่ค่ะ คดีใหญ่ๆหนักๆนะฮะ
นะฮะแล้ว หนักๆครับ
ค่ะ
พอกลุ่มที่2เนี่ยที่เรากำหนดไว้เนี่ยก็จะเป็นกลุ่มที่เราไม่มั่นใจพอเราเข้าไปคลุกคลีแล้ว
ค่ะ
บางทีเนี่ยคนที่ถูกจับเนี่ย
ค่ะ
เขาจะถูกจับข้อหาหนึ่ง แต่ไอ้สิ่งที่เขามีอยู่ในใจหรือเขาก็แอบกระทำผิดไว้เนี่ย
อ๋อ
เราไม่รู้หรือเราไม่ได้เป็นนำมาเป็นหลักฐานหรือเป็นคดีความฟ้องเขา พอเขาพ้นโทษมา โอกาสที่เขาจะไปก่อเหตุมีกลุ่มนี้เราก็มองว่าถ้าเขาออกมาเรามองเป็นแง่บวก
ค่ะ
เรามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ติดตามตัวเป็นกำไลข้อเท้า
อ๋อ
เราก็จะเอาคนกลุ่มนี้มาใส่กำไล
กำไร EM นั่นเหรอคะ
แต่ก่อนจะออกจะใส่เนี่ย เฉพาะกลุ่มนี้นะจริงๆเราใส่หลายกลุ่ม
ค่ะ
เราจะประเมินเขาก่อนว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงแล้วก็ไปดูว่า พื้นฐานเขาเป็นยังไงถ้าเขาอยู่ในกลุ่มที่เสี่ยง
ค่ะ
ตอนนี้มีประมาณ22รายเท่านั้นเอง เราก็จะเอาเขาใส่เข้าไปกำไลแล้วเราก็จะ
อ๋อ
แต่งกลุ่มต่างหากให้คนของเราคอยตามทำไปทำมาอันนี้มันเรียนรู้ ปรากฏว่ามันมีคดีใหม่เกิดขึ้นแล้วพอเราไปดูสารบบเขาไม่ได้อยู่ในประวัติเลย
ไม่อยู่ในกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าภายใน5ปีแล้วก็คดีใหญ่
ที่ติดคุกอยู่ก็ไม่มี
กลุ่ม2ก็ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่
แล้วเขาพฤติกรรมยังไงฮะกลุ่มที่พบใหม่เนี่ยฮะ
คือก่อคดีใหม่เลยแล้วก็คดีรุนแรงเหมือนกันใน8กลุ่ม
ครั้งแรกก็แรงเลย
หาครั้งแรกก็แรงเลยหรืออาจจะเขาอาจจะทำมาหลายครั้งแล้วไม่เคยจับเขาได้
อ๋อ
ใช่ไหมอย่างพอเราเจออย่างเงี้ยมันมีหลายตัวอย่างนะครับพอเราเจอปุ๊บเราเลยป้องกันความเสี่ยง โดยการเราจะเอาคนกลุ่มนี้มาอยู่ใน watch list กลุ่มที่ 3เป็นกลุ่มเฝ้าระวังที่เราต้องติดตามการดำเนินคดีจนถึงที่สุดกลุ่มนี้จะต้องรายงานทุก7วัน
ค่ะ ค่ะ
ว่าความคืบหน้าของคดีเป็นยังไง แล้วถ้าถูกตัดสินเข้าคุกก็จะไปอยู่ watch list 1
อ๋อค่ะ
ใช่ไหมแต่ถ้าตัดสินปล่อย
ค่ะ
อันนี้เราก็จะกลับมาอยู่ในกลุ่มคล้ายๆ watch list 2หรือว่า list 1ที่ถูกปล่อยตัวแล้ว นะครับเราก็จะคอยตามด้วยวิธีทางรัฐศาสตร์
นี่คือระบบการ
การเฝ้าระวังของศูนย์ JSOC
ดูแลคนที่ พ้นโทษการเฝ้าระวัง
ตอนนี้ท่านรัฐมนตรีบอกว่าต้องให้อำนาจคนที่ทำ เราต้องคุ้มครองคนที่มาเฝ้าระวังด้วย
ก็ต้องมีกฎหมาย
ตอนนี้ก็เลยร่างกฎหมายขึ้นมานะครับ
รองรับนะ อ๋อค่ะ
แล้วก็อยู่ในขั้นตอนผ่านครม.เรียบร้อยครม.ส่งให้สภาสภาก็จะเริ่มพิจารณา วันแรกพรุ่งนี้
สาระสำคัญในกฎหมายฉบับนี้ที่เสนอร่างไปนี่ว่ายังไงคะท่าน
มันจะมีอยู่2กลุ่มกลุ่มแรกก็คือ มีการเฝ้าระวังกับมีการรักษา
เฝ้าระวังและรักษา
ครับเนี่ย concept มันในเรื่องนี้นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็จะบอกเลยว่า คนที่จะมีหน้าที่ในการเฝ้าระวังก็เป็นคุมประพฤติร่วมกับหน่วยงานภาคี เป็นการให้อำนาจ
ค่ะ
นะครับการรักษาเนี่ยคือทั้งหมดนี้เป็นอำนาจศาลนะครับศาลต้องตัดสินมา แล้วก็ การเฝ้าระวังเนี่ยก็จะมีระยะเวลา ถ้าหากพ้นโทษแล้วก็สามารถที่จะ ดูแลเขาได้อีกเป็นระยะเวลาเท่าไหร่
ท้ายสุดตรงนี้นะท่านอธิบดีอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมทางบ้านเชิญเลยค่ะ
ผมคิดว่าในส่วนของกรมคุมประพฤติเองเนี่ยนอกจากบทบาทตรงนี้เรายังมีคนที่เราดูแลอีกเยอะนะครับซึ่งคนกลุ่มแรกที่เราคุยกันเนี่ยเป็นจำนวนไม่เยอะนะครับไม่ต้องตกใจ แต่คนอีกกลุ่มหนึ่งที่เราดูแลเนี่ยเป็นหลักแสนประมาณ 400,000 ถึง 500,000 คน ที่เราจะต้องให้โอกาสเขา แล้วก็ให้เขาสามารถดำรงชีวิตอยู่ในชุมชนได้เหมือนคนปกติและไม่ก่อความเดือดร้อน อันนี้คือโจทย์ที่สำคัญ การที่อยู่ได้คือพวกเราต้องให้โอกาสเขานะครับทางกรมคุมประพฤติและภาคีรวมทั้งคนที่ใจดีไม่ว่าจะเป็นบริษัทห้างร้านเอกชนแล้วก็อาสาสมัครคุมประพฤติเนี่ย ก็ต่างที่จะช่วยกันพัฒนาอาชีพนะครับแล้วก็ส่งเสริมอาชีพที่เหมาะสมอย่างตัวนี้เราก็พยายามสร้างอาชีพที่เกี่ยวกับการทำอาหารจานเดียว
ค่ะ อืม
นะครับซึ่งเป็น
ค่ะ
เขาเรียกอะไรง่ายๆลงทุนน้อยนะครับ และเป็นอาชีพอิสระเพื่อเขาจะได้สามารถดูแลครอบครัวและดูแลตนเองได้ ช่วยให้กำลังใจแล้วก็ช่วยให้โอกาสกับคนเหล่านี้แล้วก็อาจจะมาช่วยกับกรมคุมประพฤติกับทางราชการหน่วยที่เกี่ยวข้องเนี่ย เข้ามาเพื่อสร้างอาชีพและสร้างโอกาสคนเหล่านั้นต่อไปในอนาคตครับ
ช่วยกันนะคะวันนี้ต้องกราบขอบคุณท่านอธิบดีอย่างยิ่งเลยนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์โดยดร.ธนกรศรีสุขใสนะคะผู้จัดการกองทุนได้เปิดเผยค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการจัดตั้งสถานี Facebook Live สื่ออาสาประชาชนนะคะโดยการจัดตั้งสถานี Facebook Live สื่ออาสาประชาชนเพื่อที่จะทำหน้าที่ในการเป็นศูนย์กลางการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่รับความเดือดร้อนนะคะต้องการความช่วยเหลือต้องการร้องเรียนร้องทุกข์เตือนภัยสามารถประสานมาที่ศูนย์นี้ได้นะคะโดยศูนย์แห่งนี้นะคะได้มีการดำเนินรายการออกอากาศตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ค่ะช่วงเวลาตั้งแต่ตี 5 จนกระทั่งถึง 3 ทุ่มนะคะแล้วก็มีการแบ่งช่วงรายการอย่างเช่น ช่วงของอาสามาเล่าข่าว อาสามาช่วย อาสาหาธรรม อาสาสร้างสุขภาพ อาสาสร้างงาน อาสาหาความเป็นต้นนะคะโดยมีสื่อมวลชนมืออาชีพนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวดิฉันเองนะคะอนุมาเกษตรพืชผลหรือว่าคุณอภิรักษ์หานพิชิตวานิชคุณสุภาพชัยบุตรจันทร์นะคุณสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์คุณสุภรัตน์นาคบุญนำคุณปิยฉัตรกรุณานนท์นะคะต่างผนึกกำลังมาทำหน้าที่ในการเป็นสื่อกลางช่วยเหลือพี่น้องประชาชนค่ะฉะนั้นในส่วนของคุณผู้ชมที่ชมรายการอยู่นะคะใครที่มีปัญหาลำบากเดือดร้อนก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ค่ะช่องทางการติดต่อสื่อสารนะคะกับสถานี Facebook Live สื่ออาสาประชาชนนะคะท่านผู้ชมสามารถติดต่อได้ทั้งทาง Facebook นะคะทาง LINE ของเรานะคะ LINE ID ก็คือ @SUEASA นะคะหรือว่าจะเป็นทาง Twitter Instagram นะคะหรือว่าเว็บไซต์ของทางรายการนะคะหมายเลข 0817159551-3 ค่ะ ท่านผู้ชมสามารถติดต่อมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงค่ะ เมื่อเร็วๆนี้นายมงคลวรวิชยาวิวัฒน์ CEO บริษัท Insurfriend Broker ร่วมกับนายฐานะจารุฤทธิไกร CEO บริษัท Shopgenix จำกัด ประกาศความร่วมมือเพื่อขยายโอกาสในการสร้างอาชีพให้กับสังคม ด้วยรูปแบบเพื่อนบอกต่อเพื่อนแล้วได้เงินคืน จากทุกการจับจ่าย เรียกว่าการตลาดแบบ Cashback ในชื่อ Shopgenix ซึ่งสมาชิกของ Shopgenix สามารถซื้อประกันภัยรถยนต์ ประกันสุขภาพ ประกันอุบัติเหตุ และประกันวินาศภัยอื่น ๆ แล้วได้รับเงินคืนจากทุกการจับจ่าย โดยในความร่วมมือครั้งนี้ สมาชิก Shopgenix นอกจากจะสามารถเลือกซื้อสินค้าประเภทต่างๆ แล้วได้เงินคืนจากแพลตฟอร์มได้แล้ว ยังสามารถเลือกซื้อประกันภัยรถยนต์ ไม่ว่าจะเป็นประกันภัยชั้นที่ 1 2 2 plus 3 plus ประกันภัยภาคบังคับหรือพรบ แล้วได้เงินคืนเช่นกัน โดย Insurfriend Broker มีประกันภัยจากบริษัทประกันภัยชั้นนำของเมืองไทยมากกว่า 20 บริษัท ถือว่าเหมาะสมกับสภาวะเศรษฐกิจในปัจจุบัน สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อ บริษัท Insurfriend Broker จำกัด โทร 021146464 หรือ 063 636 5456 www.insurancefriends.co.th หรือทาง ID Line Insurance Friend